One two three four.
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับ
คิดทำการสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จ สมความมุ่งมั่นตั้งใจและความเพียรพยายาม
มีครอบครัวอบอุ่น การค้าขายการงานรุ่งเรือง
มีจิตใจและอารมณ์ที่สดใสเบิกบาน
I hope that this new year will be the best year of your life.
ใครที่ยังไม่มีแฟนและกำลังหาแฟนอยู่ ปีนี้ขอให้มีความรักที่ดี ขอให้มีความสุขนะคะ
สำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับ ปีนี้เองก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆปังๆทุกคนนะครับ
เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ
มีจิตใจที่เข้มแข็ง และผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ
ใครที่ต้องทำงานในช่วงวันหยุดขอให้งานสำเร็จลุล่วงนะคะ
May all your dreams come true, your hopes be fulfilled. Happy life, happy work, and happy New Year.
จากใจพวกเรากองบัญชาการกองทัพไทยขอส่งความสุขให้กับทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ครับ